สวัสดีเจ้า วันนี้นะเจ้าน้องพรีมนะเจ้าก็จะปาไปผ่อเมนูนะเจ้าก็คือเมนูยำภาพยนตร์นะเจ้า ซึ่งเดี๋ยวจะเป๋นจาใดก็ไปชมกั๋นเลยเจ้า หนังแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องตี้เข้ามายำใส่
ถูกต้อง
เหรอ
หนังก็คือภาพยนตร์
ฮะ ฮู้แล้ว คือยำหนังนะเจ้า วันนี้นะเจ้า ย่าบัวขาวน้องพรีมนะเจ้า ก็จะปามาเยียะยำหนังนะเจ้า ไปเลยเจ้า เดี๋ยวมาดูวิธีก๋านทำกั๋นเลยดีกว่านะเจ้า ต๋อนนี้นะเจ้า หนังเฮาก็ได้เย็นไปเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็มาทำก๋านยำกั๋นเลยนะเจ้า เพิ่มความเปรี้ยวนะเจ้า เฮาก็มาเด็ดมะนาวหลังบ้านกั๋นเลยนะเจ้า ไปกั๋นเลยเจ้า ไปใส่กั๋นเลยนะเจ้า โอ้ย ถ้าจะหมดละ เป็นกลเลยนะเจ้า เพิ่มความเปรี้ยว มา จิ้มกั๋นเลยเจ้า ครั้งแรกเลย หนังจะนุ่มๆ นะเจ้า แต่ว่าน้ำเนี่ยจะเหนียวๆ ข้นๆ หน่อยนี่ จะเหนียวๆ ข้นๆ นะเจ้า แล้วก็จะหอม หอมพวกแบบว่าสมุนไพรกับหอมมะนาวนะเจ้า แล้วก็จะมีรสชาติแบบว่าส้มๆ หอมมะนาวหน่อยนะเจ้า อร่อยมากๆ ลองไปทำตามกั๋นได้นะเจ้า กิ๋นกับข้าวนึ่งลำๆ แบบนี้เลยนะเจ้า จะใดคลิปนี้น้องพรีมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะเจ้า ขอบคุณเจ้า